อุปกรณ์ของเล่นนกแก้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาประกอบกันดีกว่าเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอแกะเลยครับ เอาให้เห็นถึงอุปกรณ์ที่มีอยู่ด้านในนะ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ วางอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะ แล้วก็จะมีในส่วนของชุดน็อตมาให้ด้วยนั่นเองครับ งั้นเดี๋ยวมาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าฮะ อันดับแรกครับ เราจะเอาเนี้ยเป็นตัวยืนกลางนะ จากนั้นเนี่ยมันจะมีตรงนี้อยู่เห็นไหม เสียบใส่เข้าไปเลยครับ นี่มันมีอยู่หลายด้านนะ ก็ใส่ให้ครบไปเลย โอเคครับ หน้าตาจะเป็นแบบประมาณนี้นะ เรียบร้อย วิธีในการใส่ภายในกรงนะครับ ให้เอาด้านนี้ครับอยู่ที่ด้านล่างเนาะ แล้วก็เอาตรงนี้มาใส่ครับหนึ่งทีก่อน วึบ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ได้แบบนี้นะ จากนั้นใส่เข้าไปครับ อ่า แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งครับใส่ เพื่อให้มันขนานกันนะ สุดท้ายครับ ก็จับเอาไว้ แล้วก็เอาในส่วนของหางปลาเสียบเข้าไปครับ เพียงเท่านี้ก็อยู่แล้ว อันนี้อยู่เรียบร้อยแล้วนะ อันดับต่อมาครับ เราจะใส่ในส่วนของตรงนี้ครับ เข้าไปตรงนี้ แต่ทีเนี้ยชิ้นส่วนแถมตรงนี้มาให้ด้วยนะ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ มันยาวยาวอยู่นะ ยาวอยู่นะ เสียบเข้าไปครับ แล้วก็หมุนได้เลย เรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็ได้ของเล่นสำหรับนกแก้วแล้วนั่นเองครับ นี่เป็นไง ตรงนี้เลื่อนอย่างนี้ได้ด้วยนะ ที่เหลือก็รอให้น้องมาเล่นนะครับ ส่วนอุปกรณ์อันเนี้ยเราสามารถใช้ได้แบบหลากหลายเลย นั่นเอง ไม่ว่าเราจะใส่เป็นแนวนี้ก็ได้ แต่ถ้ากรงใหญ่พอสามารถใส่ด้านในก็ได้นะครับ เนี่ยครับรอบนี้ผมใส่ภายในกรงนะ แต่อย่างที่บอกกรงมันไม่ได้ใหญ่พอ แค่เอาภาพให้ดูเฉยๆว่าเออใส่ในกรงก็ได้นะครับ <laughs> จริงๆควรใส่ในกรงนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้กรงอันเนี้ยมันอาจจะเล็กไป แค่เอามารีวิวให้ดูเนาะ เป็นของเล่นนั่นเองนะครับผม เป็นแมวกังหันเนาะ ที่เหลือน้องก็ขึ้นไปนั่งแล้วมันก็จะโยกเรื่อยๆ